พี่น้องชาวไทยครับ
โอ Mother and Baby จุดเริ่มต้นของโภชนาการที่ดี เพื่อแม่แมวช่วงตั้งครรภ์และให้นม และลูกแมวหลังหย่านมถึง สี่ เดือน
รักแม่ที่สุด
แม่แข็งแรง ลูกโตไว หลัง สี่ เดือนหม่ำมีโอสูตรลูกแมวนะ
ไปนะครับ ว่าผมจะทำอะไรกินทั้ง
ไม่ต้องล้างไข่เป็ดหรอกเอาไปต้มเลยคุณจะได้ท้องเสีย เราต้องเอามะนาวไปจุ่มดินจะได้สกปรก หัวหอมปลอกเปลือกเสร็จกินเลย เอากระเทียมไปทิ้งถังขยะ ดีปลีสดไม่ต้องล้างเพราะสารเคมีมันเข้าใครออกใคร
แล้วก็น้ำตาลทรายกับน้ำปลาไม่ต้องล้าง ผมเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว หัวหอม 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 แนะนำวัตถุดิบหมดแล้วทายถูกหรือยังว่าผมจะทำอะไร เมื่อหั่นทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาลงมือปรุง ใส่น้ำปลา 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 ก็คน คนให้เข้ากันโอ้ยพี่น้องดู น้ำปลานี่หอมมากๆเลยนะ พอใส่ส้มนาวไปถึงนะพี่น้องดูนี่ ปรุงเสร็จแล้วก็ชิม เราก็แบ่งไปเสิร์ฟ อืม เสร็จแล้วพริกน้ำปลากู้วิกฤต